ยินดีต้อนรับกลับมา WKP Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกและรีวิวกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบินรบที่ประจำการอยู่ในประเทศไทย ทั้งสมรรถนะความเป็นมาเทคโนโลยีและแน่นอนว่าราคาของพวกมันในตลาดโลกว่าสูงแค่ไหน การวิเคราะห์ครั้งนี้จะทำให้เราเห็นภาพว่ากองทัพอากาศไทยอยู่ตรงไหนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีจุดแข็งอะไรบ้าง และกำลังเผชิญความท้าทายอะไรอยู่ ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ลงทุนพัฒนาเครื่องบินรบอย่างต่อเนื่องมายาวนาน กองทัพอากาศไทยมีประวัติการใช้เครื่องบินจากทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออก ทำให้ฝูงบินของไทยกลายเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมาก หลายสิบปีที่ผ่านมาไทยเคยใช้เครื่องบินจากอเมริกา จากสวีเดนและแม้กระทั่งจากจีนด้วยเริ่มต้นกันที่พระเอกของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน ก็คือ Saab JAS 39 Gripen Gripen ถือเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของไทยที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยไทยเริ่มจัดหามาตั้งแต่ปลายทศวรรษ 2000 และกลายเป็นหัวใจหลักของศักยภาพทางอากาศในตอนนี้ Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจขนาดเบา สามารถทำได้ทั้งรบกลางอากาศโจมตีภาคพื้นดิน และภารกิจลาดตระเวนใช้เครื่องยนต์ Volvo RM12 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงมัค 2 และมีพิสัยบินประมาณ 3,200 กิโลเมตร เมื่อใช้น้ำมันเสริมจุดเด่นที่สุดของ Gripen คือความคุ้มค่าทั้งราคาซื้อราคาดูแลรักษารวมถึงจำนวนเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินที่ใช้ก็น้อยกว่าเครื่องบินรุ่นอื่น ๆ อย่างมาก ในด้านระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ Gripen ถือว่าทันสมัยเต็มรูปแบบสามารถใช้อาวุธมาตรฐานนาโตได้ ยิงขีปนาวุธขั้นสูงอย่าง AIM 120 AMRAAM และ IRIS-T ได้อีกทั้งยังใช้เรดาร์ PS-05 A ที่มีประสิทธิภาพสูงในมุมของไทย Gripen ถือว่าคือเครื่องบินที่ให้เทคโนโลยีระดับสูงในราคาที่ไม่หนักจนเกินไป ราคาของ Gripen C D ในตลาดโลกอยู่ที่ราวๆ 60-70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งถือว่าถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับ F-35 ที่เกิน 100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือแม้แต่ F-16 Block 70 ที่ราคาประมาณ 80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง แต่ในขณะที่ Gripen คือจุดเด่นก็ยังมีเครื่องบินรุ่นเก่าที่ทำหน้าที่สำคัญอยู่นั่นก็คือ F-16 Fighting Falcon ไทยใช้ F-16 มาตั้งแต่ยุค 1980 และได้รับการปรับปรุงเรื่อยมา F-16 เป็นเครื่องบินที่โด่งดังที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ใช้งานในหลายประเทศมากด้วยความทนทานและความหลากหลายของภารกิจสำหรับไทยเครื่องบินรุ่นนี้แม้จะเก่าแต่ยังคงมีบทบาทสำคัญหลายลำได้รับการอัปเกรดเพื่อยืดอายุการใช้งาน สมรรถนะของ F16 ก็ยังถือว่าดีสามารถทำความเร็วได้มาก 2 บรรทุกอาวุธได้หลากหลายและเรดาร์ and APG 68 ก็ยังทำงานได้แข็งแกร่งเพียงแต่ว่าเมื่อเทียบกับ Gripen หรือเครื่องบินสมัยใหม่จากจีนอย่าง J10 ก็จะเห็นว่า F16 ที่ไทยมีเริ่มล้าสมัยราคาของ F16 รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างบล็อกเศษ 70 ส่วน 72 อยู่ที่ราวๆ 80-90 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่หากย้อนกลับไปตอนที่ไทยซื้อในยุค 1980 ราคาของเครื่องที่ได้มือหนึ่งตอนนั้นอยู่ราว 30 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งถูกกว่ามาก นอกจากนั้นไทยยังมีเครื่องบินเก่าแก่อย่าง F5 Tiger II ซึ่งเป็นเครื่องบินยุคสงครามเวียดนาม ที่เคยเป็นกำลังหลักของไทยในอดีต ปัจจุบันบางลำได้รับการปรับปรุงเป็น F5 Super Tigris ใส่เรดาร์ใหม่ระบบอาวุธใหม่ทำให้ยังคงบินใช้งานได้แม้จะสู้เครื่องบินรุ่นใหม่ไม่ได้ แต่ก็เพียงพอสำหรับการฝึกและลาดตระเวน ราคาการอัปเกรด F5 1 ลำอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านดอลลาร์ถูกกว่าการซื้อเครื่องใหม่หลายเท่า สิ่งที่น่าสนใจคือไทยเลือกทางสายกลาง ไม่ได้ทุ่มซื้อเครื่องบินราคาแพงที่สุด แต่เลือกผสมผสานระหว่าง Gripen ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ F16 ที่อยู่กึ่งกลางและ F5 ที่อัปเกรดเพื่อประหยัดงบทำให้กองทัพอากาศไทยยังคงมีกำลังเพียงพอ โดยไม่กระทบงบประมาณจนเกินไป หากมองในภูมิภาคการแข่งขันก็เข้มข้นมากประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์มี F-15SG และสั่งซื้อ F-35 แล้วมาเลเซียมีSu-30 MKM จากรัสเซียเวียดนามมี Su-27 และ Su-30 ส่วนอินโดนีเซียมีทั้ง F-16 และสุคอยรุ่นต่างๆ เมื่อเทียบกัน Gripen ของไทยมีจุดแข็งในด้านเทคโนโลยีและต้นทุนที่ถูกกว่ามาเลเซียหรือเวียดนามแต่หากเทียบกับสิงคโปร์ที่มี F-15 และอนาคตมี F-35 ก็ยากที่จะเหนือกว่า ในภารกิจรบกลางอากาศ Gripen คล่องตัวใช้อาวุธสมัยใหม่และมีขีดความสามารถยิงไกลนอกระยะสายตา แต่หากเทียบกับ F-15 ที่ใหญ่กว่าเร็วกว่า และบรรทุกอาวุธได้มากกว่า Gripen ก็ยังด้อยกว่า และยิ่งหากเทียบกับ F-35 ที่มีคุณสมบัติพรางตัว Gripen ไม่มีความได้เปรียบในจุดนี้ อีกเรื่องสำคัญคือค่าดำเนินการระยะยาว F-35 มีค่าใช้จ่ายสูงมหาศาลในการดูแล F-15 ก็เช่นกันในขณะที่ Gripen มีค่าดำเนินการที่ถูกที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกซับออกแบบมาให้ประเทศเล็กๆใช้ง่ายซ่อมง่าย และใช้เจ้าหน้าที่น้อยสำหรับไทยนี่คือข้อดีที่ยิ่งใหญ่ ไทยยังได้ประโยชน์จากแพ็กเกจการขายของสวีเดน เช่นเครื่องฝึกระบบซ่อมบำรุงและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า Erieye ทำให้ไทยไม่ได้แค่ซื้อเครื่องบิน แต่ได้ระบบป้องกันทางอากาศที่ครบวงจร ดีลใหญ่ที่เป็นที่รู้จักก็คือการซื้อ Gripen ชุดแรก 6 ลำพร้อม Erieye 1 ลำราคาประมาณ 1.1 พันล้านดอลลาร์ แม้จะฟังดูแพงแต่ถ้าเทียบกับความสามารถที่ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ สรุปแล้วกองทัพอากาศไทยสร้างสมดุลได้ดีระหว่างสมรรถนะและงบประมาณ Gripen เป็นเครื่องบินทันสมัยและคุ้มค่า F-16 แม้จะเก่าแต่ก็ยังใช้ได้ส่วน F5 Super Tigris ก็ช่วยเสริมกำลังในราคาที่ถูกกว่า ปัญหาคือจำนวน Gripen มีเพียง 12 ลำซึ่งน้อยมาก หากเกิดความขัดแย้งขึ้นจริง และ F-16 ก็กำลังใกล้หมดอายุใช้งานดังนั้นอนาคตไทยจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ว่าจะซื้อ Gripen เพิ่มหรือหันไปหาทางเลือกใหม่อย่าง F-35 หรือ J10C จากจีน ด้านสมรรถนะ Gripen ยังคงตอบโจทย์ไทยได้ดีแต่ยังไม่ใช่สุดยอดเมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจ ราคาก็ถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้มา กลยุทธ์ของไทยคือการเลือกสิ่งที่ใช้ได้จริงและคุ้มค่า แทนที่จะทุ่มไปที่เครื่องบินราคาแพงที่สุด ถ้าเรามองจากมุมของภูมิภาคไทยอาจไม่สามารถครองน่านฟ้าแบบสิงคโปร์ แต่ไทยก็มีจุดยืนที่มั่นคงด้วยการบริหารจัดการที่ฉลาดและการเลือกเครื่องบินที่เหมาะสมกับงบประมาณและความต้องการ และนี่คือรีวิวเต็มๆของสมรรถนะและราคาของเครื่องบินรบในประเทศไทย คุณคิดเห็นยังไงบ้างไทยควรซื้อ Gripen เพิ่มหรือควรหันไปหาทางเลือกใหม่อย่าง F-35 หรือ J10C คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม WKP Auto เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เจาะลึกครั้งต่อไป